นับจากปี2,540เป็นต้นมาอุตสาหกรรมไม้ยางพาราได้พัฒนาและขยายตัวอย่างต่อเนื่องและนับวันจะทวีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเกิดประโยชน์โดยตรงต่อต,ตัวเกษตรกรที่แต่เดิมมีรายได้จากน้ำยางเพียงอย่างเดียวโดยในแต่ละปีจะมีการโค้นต้นยางประมาณ1.5-2.3ถึงแสนไร่และจะมีปริมาณไม้ยางป้อนสู่อุตสาหกรรมไม้ยางเฉลี่ยประมาณ6-10ล้านลูกบาทเมตรต่ตอปี ซึ่งราคาไม้ยางพาราแปรรูปทุกประเภทมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเพราะประเทศจีนต้องการไม้ยางพาราของไทยมากถึงร้อยละ90วันนี้ตลาดกลางยางพาราที่เรามีอยู่5ตลาดวันนี้เราทำสำเร็จแล้วเราสามารถที่จะแก้ปัญหาราคายางตกต่ำจากแต่เดิม20บาทต่อกิโลกร,รมัมขึ้นมาเป็นไม่ต่ำกว่า100บาทต่อกิโลกร,รมัมและเราคิดไปข้างหน้าเราฝันว่าอยู่ที่120บบาทนะวันนี้คือ ให้ทุกคนพอใจวันนี้เราทําสําเร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับผลผลิตอย่างเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกตลาดกลางเรามีที่เดียวของโลกมีหน่วยงานของรัฐบางส่วนของกองทุนแล้วก็มีเอกชนคิดที่จะสร้างตลาดเพื่อที่จะใช้แนวทางของตลาดกลางย่างพาราของของ,ของเราสิ่งนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราประสบผลสำเร็จที่สุดแล้ววันนี้ เมื่อทุกคนสามารถที่จะทำงานแทนเราได้นะจุดนี้เราก็พร้อมที่จะคิดทำสิ่งใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อ,อกเกษตรกรซึ่งเราคิดว่าสวนยางมีอยู่ส่วนท,ที่ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ค่อนข้างมากให้เกษตรกรคือไมอย้ยางวันนี้เรากลับมามองที่ไมย้ยางแล้วเราควรจะตั้งเป็นจุดศูนย์กลางตั้งเป็นตลาดขึ้นมาเพื่อที่จะ บอกให้สองคนนี้มาเจอกันก็คือผู้ซื้อกับผู้ขายนะโดยเราเป็นตัวกลางเราเป็นตัวกลางถ้าสองนี้มาเจอกันได้เมื่อไร่จุดเริ่มต้นของตลาดกลางไม้ยางก็จะเกิดขึ้นอาจจะเริ่มขึ้นจากเล็กน้อยก่อนผมอาจจะใช้ที่หน่วยงานของราชการก่อนเป็นจุดที่เชิญผู้ซื้อเข้ามาประมูลน,นะครับก็อาจจะเป็นของศูนย์วิจัยยางสุร,ราษฎร์อาจจะเป็นของตลาดกลางยางพาราสุร,ราษฎร์ธานีที่มีสวนยางอยู่ ผมก็จะโค่นแล้วก็นำเข,เข้ามาประมูลมีการจัดเกรดไม้ยางต่างๆเมื่อสิ่งเหล่านี้เริ่มขึ้นได้จากจุดที่1เกษตรกรก็จะขยายคำเข้าตัวขยายตัวของเขาเองจากจังหวัดสุราษฎร์อาจจะเป็นนครชุมพรประจวบสงขลาตรังก็จะกระจายไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเวลามีการซื้อขายมีคําสั่งซื้อมาจากต่างประเทศจากประเทศจีนตอนนี้เราประมาณ90%เซประเทศจีนใช้ไม้จากของเราเพื่อใช้ในการก่อสร้าง แต่ว่าสําคัญคือเราหาวัตถุดิบให้โรงงานไม่ได้กําลังการผลิตของโรงงานมีมากวันนี้โรงงานมีมากมหา,าศาลในภาคใต้ในทางภาคตอนออกมีประมาณ400กว่าโรงโรงงานไม้ยางถ้าเราทําสิ่งเหล่านี้ได้2คนนี้มาเจอกันเมื่อไหร่โรงงานไม้ยางเขาก็จะมีวัตถุดิบเกษตรกรก็จะได้ประเทศชาติก็จะได้เพราะเราส่งออกเป็นการดีสาหรับผู้ประกอบการเราจะได้กําหนดไว้ได้ชัดเจนดีกว่าดีกว่าเราจะไป จะวิ่งหาซื้อซึ่งการวิ่งหาซื้อเราก็กําหนดเวลาแน่นอนไม่ได้ว่าเราจะได้ไม้ตรงนั้นมาไมมตรงนี้มาไหมหรือว่าตลาดล่วงหน้าบางทีไม้ราคาสูงต่ํามันก็ไม่แน่นอนถ้าสมมุติว่าเราวิ่งหาซื้อเองเนี่ยเราจําเป็นต้องมัดจำไม้ต้องทําสัญญากันวไว้หลายวันแต่ถ้ามีตลาดตรงนี้เราสามารถเช็คได้เป็นเพียงเวลาไม่กี่วันเราก็ได้มีไม้เข้ามาโรงงานได้ครับชาวท่วนที่จะข่ายไหมย่างตบอ้ปกับสมีตะล็กลางย่างผาราธิ ต้องการไข่ไม้กับนะจะมีราคาที่ดีจะไม่ตูกเอาเปรียบจะปรกาคุณกลางเราต่อไปเราก็จะได้ราคาที่ดีกว่านี้สิ่งที่เกษตรกรจะได้จากตลาดไม้ยางก็คือราคาที่เขาพอใจจะบอกว่าเป็นธรรมไม่เป็นธรรมมันขึ้นอยู่กับความพอใจท้งท้องขวายแต่ถ้าเขาพอใจเมื่อไหร่นั้นคือความเป็นธรรมนะครับเมื่อมีผู้ซื้อมากขึ้นโดยที่เกษตรกรยังยังเป็นยังมีเท่าเดิม เพราะว่าผู้ซื้อสามารถที่จะมองเห็นการประเมินราคาในการประเมินไม้ยางในภาพของส่วนยางโดยที่เราขึ้นทางเว็บไซต์เพราะทุกคนที่อยากจะซื้อไม้ยางโรงงานมี400กว่าโรงที่อยากจะซื้อไมา้ยางหน้าวันนี้สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะประมูลไมา้ยางสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรหลังจากประสบความสำเร็จในการใช้ตลาดกลางยางพาราบริการซื้อขายวัตถุด,ดิบ จนได้รับความเชื่อถือและเป็นที่นิยมในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมยางพาราแล้วก็ได้มีแนวคิดเรื่องอุตสาหกรรมไม้ยางพาราซึ่งจะเติบโตขึ้นในอนาคตโดยแนวทางในการซื้อขายนั้นมีความสำคัญมากและควรมีมาตรฐานเดียวกันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ซื้อและผู้ขายอย่างที่ตลาดกลางยางพาราคนที่จะขายส่วนยางวันนี้หนึ่งหมดหน้ากรีดแล้วใช่ไหมเปลือกเปลือกอยางหมดแล้วกรีดจนทำลายเปลือกไปหมดแล้ว คือจะขายอายุประมาณ25ปี26ปีท่านนั้นก็จะหมดแล้วคือแล้วก็คนที่สองที่เราจะบอกได้ก็คือคนที่ต้องการเดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหมครับต้องการใช้เงินด่วนต้องการใช้เงินไปซื้อโน่นซื้อนี่ก็จะขายส่วนเพราะฉะนั้นสชุดน,นี้ก็จะอยากจะขายส่วนอย่างแล้วเราก็จะเป็นตัวกลางให้โดยโดยโดยเราไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ทํากําไรเพราะฉะนั้นหน่วยงานเราแค่ออกไป สัมภาษณ์ออกไปสำรวจออกไปวัดปริมาตรไม้แล้วเมื่อมีการตกลงเสัญญาเราก็จะจ่ายเงินให้เกษตรกรไปก่อนเหมือนกับการซื้อขายยางในตลาดยางนวันนี้การจัดชั้นมาตรฐานไม้ยางพาราระดับแปลงเกษตรกรข้อมูลที่เราต้องใช้ในการจัดชั้นมาตรฐานไม้ยางเพื่อนําเข้าสู่กระบวนการซื้อขายผ่านตลาดกลางไม้ยางพาราประกอบด้วยข้อมูลหลักๆ3ด้านคือ1เรื่องของปริมาณไม้ 2เรื่องของคุณภาพไม้ 3. เรื่องของการเข้าไปดําเนินการสําหรับในเรื่องของปริมาณไม้ยางพาราเราก็จะดูเรื่องของขนาดเส้นรอบวงลําต้นความสูงของต้นยางพาราจํานวนต้นต่อไร่ความสม่ําเสมอของต้นและก็เนื้อที่ปลูกส่วนในเรื่องของคุณภาพไม้เราจะดูสํารวจความเสียหายของสภาพหน้ากรีดและดูเรื่องของพันยางพาราในเรื่องของการเข้าไปดําเนินการจะดู เรื่องของเส้นทางการคมนาคมขนสง่งเรื่องของสภาพพื้นที่โดยโดยทั่วไปและเรื่องของพิกัดที่ตั้งแปลงหลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลมาคํานวณด้วยสูตรซึ่งเป็นรูปแบบโมเดลที่เราได้สร้างไว้แล้วผลที่คํานวณออกมาก็จะได้เป็นการจัดชั้นมาตรฐานของไม้ย,ยางพาราซึ่งเราสามารถจัดชั้นได้ทั้งหมดเป็น16ชั้นมาตรฐานก็คือมีตั้งแต่ 1A 2A 3A 4A และก็มี 1B 2B จนถึง 4B มี 1C จนถึง 4C 1B C 2B C จนถึง 4B C, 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 C ซึ่งความหมายของแต่ละชั้นมาตรฐานยกตัวอย่างถ้าเป็นชั้นหนึ่งหมายถึงแปลงยางแปลงนั้นให้ปริมาณไม้ยางที่สูงมากชั้นที่2 3 4ก็ให้ปริมาณไม้ที่ลดหลั่นลงมา ความหมายของ A ก็คือแปลงนั้นไม่มีข้อจํากัดในเรื่องของการเข้าไปดำเนินการและก็เรื่องของคุณภาพไม้ความหมายของ B คือแปลงนั้นมีข้อจํากัดในเรื่องของการเข้าไปดําเนินการเช่นอยู่ห่างไกลเส้นทางคมนาคมหรือต้องผ่านสวนหลายๆแปลงสำหรับ C ก็คือข้อจํากัดด้านของคุณภาพไม้เช่นสภาพหน้ากรีดเสียหายมากจนต้องเสียไม้ส่วนของรอยกรีดออกไป ส่วน B, C ก็คือมีข้อจํากัดทั้งในเรื่องของปริมาณเรื่องของคุณภาพและการเข้าไปดาเนินการการมีตลาดกลางไม้ยางพาร,ราทําให้ผมชาวสวนยางมั่นใจในการขายไม้ยางพาร,รามากขึ้นเพราะว่าทางรัฐส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินไม้ยางอาจจะขายได้ดีกว่าราคาที่เราคิดไว้ หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรกร,ร้องขอหรือมีความประสงค์ที่จะขายไม้ผ่านตลาดกลางไม้ยางพาราเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ของเราออกไปดําเนินการวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางรอบลําต้นสุมวัดประมาณ100ต้นดูความสม่ําเสมอของต้นยางนับจํานวนต้นยางต่อไร่อายุยางพันธุ์ยางสํารวจสภาพหน้ากรีดและก็วัดพิกัด GPS ไว้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะนําข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาประเมินจัดเป็นช,ชั้นมาตรฐานดังที่ผมกล่าวมาแล้ว หลังจากเมื่อเราได้ชั้นมาตรฐานเราก็จะนำข้อมูลของรายชื่อเกษตรกรพิกัดที่ตั้งและก็ชั้นมาตรฐานเหล่านี้ประกาศบนเว็บไซต์ของตลาดกลางไม้ยางพารา mm. เพื่อให้ผู้ที่สนใจมาเสนอราคาในการประมูลไม้ยางต่อไปในมุมมองของของผู้ที่วิ่งซื้อไม้นะครับผมว่าปัญหาที่เราเจอมาในอดีตเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยว่าที่ไหนจะกจะขายไม้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่เราต้องการปริมาณขนาดนี้ใครจะขายให้เราได้สิ่งที่มองมองเห็นว่าเป็นเป็นข้อดีนะข้อแรกเลยเนี่ยทำให้เราบอกคนที่ต้องการขายได้ว่าเราต้องการไม้ไม้ประมาณเท่านี้แล้วคนที่ต้องการขายก็จะโชว์มาให้เราเห็นว่าเขาก็มีไม้เท่านี้แล้วก็มานั่งคุยกันว่าเราจะใช้เมื่อไหร่ตัดเมื่อไหร่เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นข้อดีข้อแรกนะครับแล้วส่วนอีกข้อหนึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยทุกวันนี้การซื้อขายเนี่ยเราซื้อขายผ่านคนกลาง ถ้าเจอคนกลางที่มีความเที่ยงธรรมก็ยังโอเคแต่บางครั้งมันไม่ใช่นะครับแล้วราคามันก็ไม่นิ่งแล้วปัญหาแทรกซ้อนก็เยอะเยอะมากนะครับแต่ถ้าเราได้สามารถไปสัมผัสกับเกษตรกรผู้ขายโดยตรงเนี่ยผมว่าตัวน,นี้เราจะได้สิ่งที่เป็นธรรมมากกว่าคาเยอะถ้ามีตลาดกลางมาย่างดรามันจะดีว่ามาสำหรับจ่ารุ่นนะ,ะแต่ก่คนผมก็เคยโตหลุนกดร,ราคามาเลยเมือ่อการจะสามเส้น มาได้เปลี่ยครับสองเต้นเะไรแบบนี้ภาพพุมว่าถ้าได้คุณผู้วรัฐมาช่วยตรงนี้ก็ดูดีก,กว่าดีมากเราจะได้รู้ว่าราคาที่แท้จริงของเรามันเป็นยังไงจากจากจากนั้นถ้ามีการตกลงกันเรียบร้อยทางตลาดกลางไม้ยางพาราจะแจ้งมาทางเราแล้วก็ให้เราไปติดต่อทำสัญญากับเจ้าของคนซื้อไม้หรือว่าลงเลื่อยจากนั้นเป็นต้นมาเราก็สามารถที่จะ เซ็นสัญญาแล้วก็นัดวันเข้าทําการตัดโค่นแล้วก็รับเงินโดยที่ว่าไม่โดนกดขี่หรือว่าไม่โดนโกงเงินแล้วก็ไม่โดนกดราคาทั่วโลกวันนี้ทุกคนอยากจะซื้อไม้ยางเพราะว่าไม้ยางรักษาโลกไม้ยางไม่ได้ทําลายโลกเหมือนไม้อื่นๆถ้าเราโค่นไม้ในป่าถ้าเกิดเราทําลายโลกนะวันนี้ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะวันนี้สภาพแวดล้อมที่แปรปรวนก็เกิดจากการทาลาย ไม้ที่เกิดจากป่าธรรมชาติวันนี้ถ้าเราสามารถที่จะดูแลเรื่องไม้ยางเพื่อไปทดแทนไม้ธรรมชาติได้นี่คือสิ่งที่ถูถกต้องแต่ทุกอย่างมันจะมีกระบวนการที่ที่เราดรําเนินการไปตามขั้นตอนนะวันนี้เพื่อที่จะบอกว่าไม้ยางจะเป็นไม้ที่สําคัญที่สุดในโลกในต่อไปเพราะว่าเราสามารถปลูกทดแทนได้เราโค่นเสร็จแล้วก็เราก็ปลูกขึ้นมาใหม่ทดแทนปีต่อไปรุ่นต่อไปก็จะจะมีการปลูกทดแทนต่อไปครับ ตลาดกลางไม้อย่างพาราจึงเป็นอีกทางเลือกในการบริหารจัดการด้านการตลาดระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยราคาที่เป็นธรรมโดยสำนักง,งานตลาดกลางอย่างพาราทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดำเนินการอย่างเป็นระบบและครบวงจร